ก่อนที่เราจะซื้อช้อนเงินช้อนทองที่เป็นเสียบยอดนะครับ แบบนี้นะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงก็คือว่า เราอยากได้ความสูงแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ความสูงเขาไม่เพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือต้นไทร ส่วนมากจะใช้ไทรเกาหลีนะครับ เป็นต้นตอ เวลาเสียบช้อนเงินช้อนทองข้างบนใช่ไหมครับ ต้นไทร จะไม่สูงขึ้นนะครับ จะได้แค่ความใหญ่ของต้น ต้นจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ถ้าเราซื้อต้นสูงแค่นี้แล้วเราคิดว่ามันจะสูงขึ้นมันไม่สูงครับ มันจะอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็พุ่มตัวนี้ก็จะ ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าอยากได้ต้นสูงต้องเลือกต้นที่สูงอยู่แล้วนะ แบบต้นนี้เนี่ย มันก็จะสูงแค่นี้แหละครับ แต่มันจะใหญ่ ต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็พุ่มใหญ่ขึ้น อีกอย่างหนึ่งเราควรตัดออกนะครับ ต้นตอที่ขึ้นมาแบบนี้ตาม ตามลำต้นแบบนี้นะครับ ตัดออกเด็ดออกเลยมันแย่งอาหารทำให้ยอดไม่เจริญเติบโต ถ้าอยากได้ต้นสูงต้องเลือกต้นสูงไปเลยนี่ อันนี้สูง มาแบบนี้แล้วนะครับ เข้ามาเสียบตรงนี้ ส่วนเจริญที่มันจะทำให้สูงก็คือส่วนยอดของไทรนะครับ ซึ่งเราตัดไปแล้ว มันจึงไม่สูง แต่มันจะเลี้ยงตัวนี้ให้เป็นพุ่มใหญ่ขึ้นเองแค่นั้นนะครับ ก็ฝากข้อมูลไว้สำหรับคนรู้แล้วก็ ฟังเล่นๆนะครับ แต่ใครยังไม่รู้ก็ขอให้ได้ประโยชน์ไปนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ